ซั่นตั่ว
พุ่นน่ะ
ป๊า
เขาว่ากินเลยตอนนี้ป้าเดี๋ยวนะ
ด
ว่าตั่วอย่าฟ้าวย่างออกมา
โอ้ยโอ้ย
เออ อุ้ย
คอยแวบบอกว่าเดี๋ยวรับสายเจ้าภาพก่อน
เออ
ป๊าดสุดดอกไม้ลายดอกไม้พุ่น
มื้อนี้ก็ได้
นั่น
เด้พี่
ค่
ปังอีกแล
อีกแล้วอ้
ะสวัสดี้ค่ะ
วโอ้ย
าวเอาอีกแล้วฟังฟังฟัง
ปื๊ด
เออนั่น
เดี๋ยวนะเสดิร์ดแบนจ้า
โอ
ฮะนั่น
อยู่จังหวัดไหนคะ
้
นั่นพอแต่เราออกมาน่ะเราโศกเลย
เออ
ชลบุรีไปประมาณเดือนไหนวันไหนนะคะ
เป็นแต่เราออกมาอยู่เด้เนาะ
เอาพร้อมเวทีไหมคะ
คุณน่ะเสด็จแบน
หรือว่าเรามีเวทีแล้ว
เสบิดแบนเนี่ย
อ๋อแสนห้าค่ะ พร้อมเวที แสดงประมาณสามชั่วโมง ใช่ค่ะ แต่ถ้าไม่พร้อมเวทีหนึ่งแสนค่ะ
คุณน่ะ
ถูกราคาถูก ใช่ ถ้าเรามีเวทีเครื่องเสียงเองอะค่ะ เหมือนต้องไปเช่า ใช่ใช่
สุดยอดแล้ว
ช่วงนี้ราคาโปรโมชั่นเลยถูกๆอะค่ะเดี๋ยวเอาไปเก็บให้พี่จ้ะ
พี่ไม่เท่าไหร่
จ้าเดี๋ยว ได
โอนแล้วทั้งสองอัน
้ค่ะ ได้ค่ะปรึกษายังไงเดี๋ยวค่อยโทรมาหาหนูอีกทีเนาะจ้า
งานเข้าเยอะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า
เอ
ดูหน่อยเห็นบ่ล่ะ
ป๊า ดปัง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 
อ ปังอีกแล้ว
ท่านบ่บอกว่าเรางามงามบ่เขาเลยเด้
เดี๋ยวมื้อนี้ก็
ปังอีหลี
เออ
แต่ต้องย่อข่อยบ่อยๆเด้
หน่วยสองเด้อผมสิไปฝึกเป็นพิธีกรท่า
เออ
เสด็จแบนแมันบ่
แล้วรถแห่
แม่น
นั่น
ข่อยล่ะ
รถแห่เด้
พี่เข็มเสียหนูไป
เอ้า รถแห่มันก็มี
งานเขาหลายๆมือนั่นหนูว่า
คนขึ้นมาแทนอยู่เดะ
เอ้ยเจ้าต้องไปเปิดเสด็จแบนหน่วยสองหนูบอกแล้วเลยเพราะ
นะ เออ
นั่น
น่ะ
ว่างานเราเขาหลายมือนั่นเพอการใส่
เออ
เออ
ถามเราเบิงด่วนแล้วรับโทรศัพท์จนหูใหม่
เสด็จแบนลำเพลินหน่วยหนึ่งเสด็จแบนลำแพนหน่วยสองผมได้บัตรนี่เอ
พู้นน่ะ เอ้ ย ซั้นตั่ว
อ
บ่แต่หน่วยหนึ่งก็ให้นั่นสักวันเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็คือ
พอบอกว่าเสด็จแบนหน่วยสองเลยใหญ่กว่าว่า
เรามีแนวคิดว่าเราสิออกเครื่องเสียงกับเวทีบ่มีผู้คุมเดี๋ยวนี้
โอ้ ก็สิ
แม่นบ่ซ้อเนาะ
ที่
เสียบ
เออ
แรกเว้ากันว่าสิเฮ็ดรถเวทีเด้
อยู่ไผบัดนี่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ก็คือคันพระเอกเขียนไปสิไปคุมเวทีซั่นเด้
โอ
เออ เดี๋ยว
นี่ผู้
้
เวทีกับเครื่องเสียง
จัดการหน่วย
คอนวอย
ผู้จัดการ
ไม่ก็หน่วย
ตั่วพ่อนี่
หน่วยหนึ่งได้แล้ว
ก็หน่วยก็ก็หน่วยเสด็จแบนนี่แหละ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเราเรายังเป็นเวทีอ่าพันธมิตรอยู่
อ่า
โอ้ หมายถึง
บานี้เสด็จแบนหน่วยหน่วยหนึ่งพี่เข้มสิไปหน่วยหนึ่งเห็นบ่เสด็จแบน
บ่ทันบ่ทันหน่วยหนึ่งเขาไปแล้ว
เข้าไปแล้ว
บ่เหลือเหลือคุ้มรถคุ้มเคียงเสียงเลยเนาะพ่อ
แมน
อ่า
บานี้หน่วยสองนี่เด้พ่อใหญ่การไส้
คุณรถเครื่องเสียงไปก่อน นี่นี่นี่หน่วยสอง
นี่หน่วยสอง
โอ้เว้าเว้าง่ายง่ายให้เป็นคอนวอยซั้นเถาะ
เออ
ไปบ่ได้ว่าเด้
ว่าได้ว่าได้นี่
บ่ว่าจั่งใดคุมเวทีพะนะ
ไปไปเป็นผู้อยู่เบื้องหลังก่อน
โอ้ ผู้อยู่เบื้องหลังก่อน
ไปบ่ได้ว่าเด้
เออ
เออก็ได้อยู่เดะล่ะไปถือไมค์อยู่ทางหลังพู้น
เพราะว่า
บอไป
พบกับทีมงาน
ดูแล บอบ่ได้เบ้าบ่ได้หยังเด้
บ่ เฮ้อ ไปเฮ็ดหยังซั้น
บ่ได้ว่าก็คือเดี๋ยวนี้นั่นเดี๋ยว
บ่ได้ว่าหยัง
บ่ได้
นี้เขาสิว่าสิออกเครื่องเสียงเองมีแนวคิดอยู่
ไปดูแลเหล็กอย่างเดียว
เออก็ดูแลเหล็กซั่นเด้
ทาสีมันไปจั่งซั้น
ถ้าสีเหล็กมันเก่ามันหยังเป็นสนิม
บ่ให้มันเข้าสนิม
เออ
เออ ข้อยอยู่รถแห่ดีแล้วล่ะซั้น
เอาคือเปลี่ยนใจไว้แต่
ให้ให้ผมอยู่นี่ล่ะซ้อ
งานเข้า
ว่าหันคือจังห่าวดองดองๆอยู่อะอยาก
รัวๆ
เป็นพระเอกรถแห่น่ะ
เป็นหน่วยสอง
พรุ่งนี้เรามีอะไรนะซอบวงสรวงใช่ไหม
ดีแล้ว บวงสรวงเด้เช้าเจ็ดโมง
บวงสรวงเวที นู่นนี่นั่นนะ
เอ
บวงสรวงเปิดฤดูกาลแล้วก็
อมื้ออื่น มื้ออื่นซั้น
เช้าทำบุญ
อ๋อทำบุญ
แล้วก็บวงสรวง
ใส่บาตรหมดเนื้อ
แมนแล้วก็พิธีบวงสรวงต่อ
อืม
เดี๋ยวจ้างโพสต์งานก่อน
ได้ได้แล้ว
ได้อีกแล้ว
ใช่ใช่เป็นงานงานวงไง
มื้อนี้งานเขาดีบ่สอ
งานงานเข้าคุมื้อ
แมนแมนสิบเอ็ดมีนาปีหกแปด
พู้นน่ะ
พูดอ่ะ
มันต้องจองข้ามปีเลยเด้แบบ
อืม
ปีหกแปดกับแถบว่ามีหมูเจ้านี่
มี
โทรมาช่วงปีใหม่หกเก้า
อืม
วัด
เดี๋ยวคืนนี้แหละโทร
ฟาดหกเก้า
สาธุเด้อผู้ขายยักไข่ยักป่วยเด้อ
รอ
ยืนบ่เนาะ
ปีใหม่หกเก้าแต่ว่าหกไปช่วงห้ก
โอ ตะ
เออ
แปดน่ะ
ลิตุนแท้
สาธุเด้อผู้
ธันวาถึง
เดี๋ยว
ขายยักไข่ยักป่วย
มีนามัน
หก
เด้อครับ
จะติดมันเป็นช่วง
เจ็ดหอดไปนี่
เพราะว่าปีนี้บ่ทันแล้ว
บ่
ยายไล่
แมนแมนแมน
ปีหน้า
ยายไล่เป็นตาเป็นได้ขาเป็นตาปวด
ไม่ได้ขายโลกเก่าเขา
สู้
บ่
เป็นจังนั้น
สู้เอา สู้เอา
สู้เอาตัว
สู้เอาตัว
อยู่ให้มันฮอดเด้หกเก้าเจ็ดสิบเออ
เออ
หกเก้าเจ็ดสิบ
สู้เอาละ สู้เอาเด้อก็มึงใส่เจ้ากระได
อยู่ให้มันฮอด
ข้อยก็สิอยู่ฮอด โอ้ย
พุ่นละร้อยปีพุ่นละวัติ
โอ้ย
ข้อยยังน้อยกว่าเจ้าอยู่ดอกข้อยยังพอสู้ไหวอยู่
โอ้ยบ่เป็นหยัง
ตั้งแต่มื้อวานนี่ รับรถเข้ามาก็ยังนั่งคุยงานรับงานสนั่นพรั่นพรืนอยู่ซ้อก็ได้
ใช่ใช่เนี่ยยังว่ามีเวลาได้อะ
มา
เออเทิงรับรถเทิงอั่นคุยงานกับเจ้าภาพอืม
งานเข้ารัวๆครับเช้านี้เฮงๆปัง
ปังปังเฮงเฮงอี
แม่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 
ๆเป็นน้ำสูตรแล้วได้สูตรเรางาม
แม่นเลาใส่
เราตั้งพีเจก็โทรมาถามลุงคือกันเขาเจ้า
อืม
อืม
รับหลายปานใดเสด็จแบบแสนต้นๆนี่ละ
แม่แม่แม่
แต่ว่าจ้างสาวน้อยเหรอเด้งานเนี่ย
นั่นล่ะ
อืม
โอ้จ้าง
มันจ้างสาวน้อยแล้ว จ้างปฐมแล้ว
อืม
มันมีว่างอีกมือหนึงแล้วว่า
วงใหญ่บ่
อืม
อ๋อ
แมน
โอ
มันจ้างวงใหญ่
ก็เลยว่าเอาเสด็จ
้
แล้ว
แบนเลยมื้อเช้าเคลียร์ใส่
อืม
อืมแม่แม่แม่
อืมเอาเสด็จแบนเลยแสนต้นๆนี่ล่ะบ่หลายดอกว่าซั่น
อ๋อหมายถึงว่าเขาเจ้าจัดงานสี่มื้อห้ามื้อจั่งซี้น่ะบ่พ้อเรียง
ราคาน่ารัก
แม่นครับ
กันแล้วมันมีมื้อว่างอยู่มื้อหนึ่ง
แม่น
ฮ้วยรถแห่สองคันก็บ่เหลือว่างใส่ให้อีกแหน่บ่
ไปแห่ยามมื้อเช้าอยู่ว่าติ
ก็จอดเล่นคือจั่งเราไปอั่นอ้อมสังกะสีนี่ล่ะแหมซ้อเออ
ว่าคืองานเจ้าภาพมันมันเขาเจ้าจัดหลายมือแล้วนะแต่ว่างานมันบ่ทันได้เต็มงานเขาเจ้า
อืม
เพิ่นก็เลยว่าถามอั่นถามราคาเสดิร์ดแบน
ก็เลยถามราคาเดี๋ยวประชุมกันเบิ่งก่อนนะ
โอ
โทรมาถามมื้อเช้านี้
้ แสนต้นต้นพี่น้อง
คืออยู่เด้ คืออยู่
แสนต้นต้นเทิงเวที
แม่น
งาน
ครับผม แถมนักร้องพร้อมเดะนะแถมอาจารย์นักดนตรีพร้อม
แถมนักร้อง
แถม
เออ แถมตัววงสะเดิดแบนด์แหม
พระเอกเข้มก็ได้เนาะ แถมนักร้องแถมมันอาจารย์นักดนตรีพร้อมมานะ
วงสะเดิดแบนด์พร้อมเวทีแถมนักดนตรีและนักร้องนะครับ
แดนเซอร์พร้อม
แดนเซอร์นำ
แดนเซอร์หกถึงแปดพันคนแล้ว
พู้นน่ะหกถึงแปดคน
พูดอ่ะ
นักร้องนี่เราก็พู้นเดะชมพู่สะเดิดแบนด์พู้นเดะ
แต่นักร้องติดหนึ่งมาแรงสองมาแรงพู้นเด้อนักร้องก็ได้
เอ้ยบ่เป็นธรรมดาเดะ
อืม
ผัวป๋าก็งามโลดเราน่ะ
แม่นโอ้ดังหลาย
อืม
แม่
บวงสรวงเนาะมื้ออื่นซั้นตั่ว
แม่นบวงสรวงเจ็ดโมงเช้า
ไม่ธรรมดาอยู่แต่ว่าพิเศษ
แน่
พระเอกนัดเด้
โอ้นัทสุรศักดิ์ธรรมดาแต่ว่าพิเศษ
นัทสุรศักดิ์
พูดแล้ว
ครับผม
เพลงเราติดชาร์ตขึ้นเรื่อยๆเด้
แม่นแม่นแม่น
แม่นแม่นเพลงเลา
ติดติดชาร์ตขึ้นเรื่อยๆ
มันเป็นเป็นเพลงช้าเพลงซึ้งซึ้งกินใจคือกัน
แม่น แต่ว่าความมั่นยกให้ชมพู่
แม่น
ปะผู้ฮักก็งามโลด
แม่นหวานหวาน
เป็นโสดก็งาม
แดนเซอร์นั่น
หวานหวาน
เด้อ
นะครับ
หวานหวาน
ฮะ
ฮะ
ทีมแดนเนี่ยโอ้
เดี๋ยวเด้อ
อีหลี
ยนำว่าจะเสียนนท์เบิ่งกันเรีย
อีหลี
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดังแตก
อือ
เจ้าภาพอีกเด้อนี่
ฮะอ๋อ
นั
อืม่นั่นอีกแล้วอีกแล้ว
นมาอีกแล้ว
เอามาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้อง
อีกแล้วเฮ้ย
ไม่เห็นเนาะ
ไปว่างจะได้หยังกิน
เออ
อ๋อ
พี่ออดหิวเข่าว
แต่ซอยางออก
อ๋อได้ได้
แล้ว
มานี่มีเซอร์ไพรส์ตลอด
เออนั่นนั่น
พี่ออดหิวเข่าว
อ๋อ
เซอร์ไพรส์เจ้าภาพ
แล้ว
ได้ได้เดี๋ยวเราค่อยค่อยไปดูรายละเอียดในนั้นอีกทีหนึ่งพี่เคส่งทิ้งรายละเอียดในแชทเราไว้หน่อยเด้อ
นั่น PK มาอีกแล้ว
อันนี้กระเจียวไข่ให้เราก็ได้
อ๋อได้ได้เดี๋ยวหนูค่อยไปเคลียร์แล้วก็ยี่สิบห้าหนูว่างเด้อยี่สิบห้าตุลาน่ะพี่เคจะไปลงไหนบอวงใหญ่
เออ
โซนอีสานยี่สิบห้าตุลาเจ้าภาพเลื่อนวัน
ว่าเคลียร์สถานที่บ่ได้เขาเจ้าย่านน้ำท่วม
ใช่ใช่
โอ
อยู่ไสนี่
้
ว่าน้องอย่าแพทย์มื้อนั้นเด้
เดี๋ยวลองดูเผื่อมีใครจะอันนี้เดี๋ยว
เอามาจ้างมื้อนั้นหั่น
แม่นเขาเจ้าก็เลยขอเลื่อน
ได้ จ้ะจ้ะ
ออกไปเมื่อวาน
ได้ได้จ้าจ้ะค่ะ
ก็เลยขอเลื่อนออกไปย่าน
สามสี่ค่ะ
ย่านน้ำท่วมเรื่องมันเป็นมือ
ใช่ไม่เพราะว่าบอสนางปรับขึ้นราคา
มันมีมุมเลย มันมีไหม
ย้านน้ำท่วมติ
ได้
น้ำ
อืม
เดี๋ยวลองดู
ท่วม
มันเคยท่วมเด้มันเคยท่วมบ้าน
เพราะว่าจริงๆ
อ๋อน้อง
เขาเจ้า
บอสรับสามห้า
ยาแพรก
โอ้
แม่น
เออๆ
เคยท่วม
ตั่ว
สามห้าใช่ใช่เดี๋ยวลองดูได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ
เรื่องนั้น
ลองดูเผื่อมันได้
ช่วงตุลาจั่งจั่งใดคนก็เบิ่งหมอลำ
จ้าใช่ใช่
อืม
ค่ะ
ช่วง
แม่นก็เลยว่าบ่กินหัวน้ำก้อนหมู่กินโอ้ยอยากกินคือหยังนี่
ช่วง ช่วงตุลานี่ส่ำว่ากินหัวน้ำจั่งใดคนก็เบิ่งเอาแหมกมลชัย
อีหลีตุลาตุลาน้ำท่วมดีดี
เนี่ย
เอาแม่เอาเอาไปแม่
เอาแหมกมลชัย
ฮะ
เอาไปลงแหม
เอาหยัง
สาวน้อยนี่ล่ะว่างมื้อหนึ่ง25 ตุลา
โอ้ยี่สิบห้า
เออ
เอ้า
หุ้นกันติล่ะข้อยกับเจ้า
กินหัวน้ำนี่ธรรมดาเด้
เอาแม่คนละครึ่ง
อืม
เอาบ่ นี่ล่ะเอาลงโดมเรานี่ล่ะไลฟ์
เออยายไล่ก็
โอ้
สดเอา
เอาไปแต่แม่คือว่าสิแจกข้าวหายายเซียน
เออ จ้างเอง
โอ้กระแจกมีหน้าพุ่นแหม
เอาบ่ล่ะ เอาวงใหญ่บ่ล่ะ
เอาบ่ล่ะ
เอาบ่ล่ะ
เอาบ่
มีหน้าพุ่นแหม
เออก็มีนาก็จองไว้แหม
เออ
ข้อยเบิ่งมาแล้วมันบ่มีมื้อว่างจักมื้อ
เอ้า
มีนาน่ะ
เพิ่นก็สิบ่ อั่นขยับเขยื้อนให้แหน่บ่เพิ่นย้ายเวที
บ่บ่บ่ขยับบ่ได้เดือนอยู่สระแก้ว24
บ่ สะเดิดแดนหนึ่งน่ะ
24 สระแก้ว
รถแห่หมู่นั่นเด้สองคันไปโลดแหล้ว
รถแห่เขาจ้างแล้ว
จ้างหน่วยใดอีก
เขาจ้างสายัณห์ซาว
โอ้ เจ้าคือบ่จ้างข้อย
มันแห่
เพราะข้อยได้งานแหน่
นิดเดียวมันแห่แป๊บเดียว
ก็บ่แหล้วจ้างนี่ไปจอดเล่นพร้อมแหล้วเนาะ สอดแจ้งจ่างป่างพู้นแหล้ว
เอาเรื่องใส่กันเลยนะคะอืมการ
ได้รำเองพร้อมล่ะเจ้าหั้น
โอ้ย
เออ
อันไหนรถแห่บอก
ปังปังนะครับปังปังครับวันนี้ครับ
รถแห่
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
แหน่ขอบคุณแล้วเดะบาดนี้
ฮะพอกันคลิปหนาพี่น้องขอให้ซอปังปังซอปังปัง
เอ
ปังปังรวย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 
ปังปังร้อยล้านพันล้านจ้า
ปัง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 
รวยรวยรวย
จ้า
ขอบคุณค่ะ ปังปังรวยไปน้ำกันค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า
ตั่ว
จ้าสวัสดีค่
เอ
เออ
ะ
อ ซั้นตั่ว.